ทุกคนเอ้ยกว่าวันจะทำได้นะ <laughs> นั่งทำเป็นวันเหมือนกันทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะวันแจกเยอะมากไอ้เสียงกดปุ่มเอ่อเสียงกดกระดิ่งเนี่ยมีประมาณ ยี่สิบสามสิบ แบบค่ะ ไปดูในช่องใน เฟซบุ๊ก นะคะ กดตามลิงก์ได้เลยใต้คลิป เอ่อในกลุ่มเรียนฟรีแจกฟรีมือใหม่หัดทำ YouTube เอามาใช้โดอะไรก็ตามที่มันมีน่ะ คืออย่าบ้าเหมือนวัน วันเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำเอง เพราะฉะนั้นทุกคนจะเห็นอะไรที่มันอยู่ในคลิปวันมันจะไม่เหมือนคนอื่น แต่อะไรก็ตามที่มันอยู่ในโปรแกรม KineMaster ซึ่งมันเป็นโปรแกรมสำเร็จรูป ซึ่งได้รับความนิยมเยอะมากในในโลกนี้ไม่ใช่แค่ในประเทศไทย พอเราเข้าไปดูคลิปใครแล้วมันเหมือนกันน่ะทุกคนแม้แต่เสียงประกอบคลิปอะวันจะรู้สึกเบื่อค่ะไม่อยากดูอันนี้เป็นความคิดของตัววันเองส่วนตัวนะคะไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะแล้วก็เป็นแค่ความคิดคนเดียวในโลกนี้ซึ่งเราไม่จำเป็นต้องสนใจแต่วันจะเล่าให้ฟังเฉยๆว่าเวลาวันไปดูคลิปนี้แล้วก็ใช้เอฟเฟกต์จาก KineMaster แบบนี้พอวันไปดูอีกช่องหนึ่งใช้เหมือนกันเลยแบบนี้เรารู้สึกว่ามันมันเหมือนคลิปก๊อปปี้อะค่ะวันก็เลยไม่อยากไม่อยากดูแล้วก็ไม่อยากดูคือวันเวลาวันไปดูคลิปวันชอบการชอบดูการตัดต่อคลิปชอบดูการถ่ายทอดเรื่องราววันจะไม่เหมือนคนอื่นนะคะด้วยความที่เราบ้าด้วยค่ะทุกคนเพราะฉะนั้นวันก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราไปใช้โปรแกรมซ้ำกับคนอื่นน่ะมันคลิปเราจะเหมือนคนอื่นหมดเลยแต่ถ้าเราทำจากโปรแกรมที่เราสร้างเองตัดต่อเองคลิปเรามันจะเป็นของเราคนเดียวแล้ว YouTube นะคะเขาจะใช้การกำหนดลิขสิทธิ์ให้กับคนที่ทำคลิปเป็นคนแรกวันจะขอยกตัวอย่างนะคะเช่นฉากเอฟเฟกต์ใน KineMaster ถ้ามีคนใช้ก่อนเราแล้วเราเนี่ยเป็นใช้เป็นคนที่สองทั้งๆที่เขาบอกว่าใช้ได้ใครๆก็ใช้ได้แต่ YouTube ไม่รู้ค่ะ YouTube อะใช้ระบบ เอ ไอ หรือระบบคอมพิวเตอร์ในการตรวจลิขสิทธิ์นะคะอันนี้คือเล่าให้ฟังนะแล้วพอมีคนเอาเสียงนี้มีคนเอาฉากนี้ไปใช้ก่อนเราแล้วเราเอาไปใช้ซ้ำแล้วมันมีการใช้ซ้ำเยอะๆๆมากๆ YouTube จะจำว่าใครอัปโหลดคลิปนั้นเป็นคนแรกก็คือเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์ค่ะนะคะหรือว่าเป็นเจ้าของต้นฉบับคลิปค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ KineMaster เลยกลายเป็นคลิปที่มีการก๊อปปี้กันเยอะมากๆๆๆแล้วมันจะมีผลอะไรกับช่องเราไหมไม่มีทุกคนถ้าสมมุติว่าคนที่ใช้คนแรกเขาไม่ได้ไปจดอ่าเขาเรียกว่าอ่า Control ไอ ดี ก็คือไม่ได้ไปจดลิขสิทธิ์กับ YouTube ไม่ได้แจ้งให้ YouTube ทราบว่าใครจะเอาเสียงนี้ไปใช้อีกไม่ได้นะผมขอสงวนลิขสิทธิ์นะอะไรแบบเนี้ยคลิปนั้นก็สามารถเอามาใช้ได้เรื่อยๆค่ะเพียงแต่ว่าในระบบการตรวจสอบลิขสิทธิ์ของ YouTube ในอนาคตนะคะซึ่งตอนนี้ยังไม่ใช่นะคะ เขาจะตรวจสอบได้ละเอียดกว่านี้เยอะมาก ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยตรวจสอบได้บ้างนิดหน่อยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ปัญหาที่เคยเกิดกับวันเองก็คือตัววันเองเนี่ยทำหลายช่องมาก แล้วเวลาเราทำหลายช่อง เวลาที่วันสอนในช่องติวเข้มมือใหม่หัดทำ YouTube วันอาจจะเปิดคลิปของช่องมาดามบ้านนาสวีเดนให้ทุกคนดู เหมือนอย่างเมื่อกี้วันเปิดคลิปของช่องครัวบ้านนาเมนูเด็ดให้ทุกคนดู วันจะได้รับการแจ้งจากคลิปไลฟ์สดคลิปนี้นะคะว่า วันละเมิดลิขสิทธิ์ช่องครัวบ้านนาเมนูเด็ด โดยการที่วันไลฟ์สดอยู่แล้วเอาคลิปครัวบ้านนาเมนูเด็ดมาเปิดนะคะ เขาก็จะแจ้งให้เราทราบเฉยๆค่ะว่าคลิปเราเนี่ยมันไปซ้ำกับคนอื่นนะ เพราะฉะนั้นคลิปเราคือคลิปละเมิดลิขสิทธิ์ มันอยู่แค่ว่าเจ้าของต้นฉบับคลิปอ่ะเขาจะทำอะไรกับเราไหมนะคะ ซึ่งวันเคยพูดในเรื่องของลิขสิทธิ์คลิปแล้วก็ไปดูย้อนหลังกันเอาเองนะคะ เขาจะทำอะไรบ้าง หนึ่ง เขาจะแจ้งนะคะ YouTube มีช่องทางแค่หนึ่ง แจ้งให้คนที่ทำคลิปซ้ำกับเรา ลบคลิปนั้นทิ้งซะนะคะ เราก็ส่งข้อความไปว่าลบคลิปนั้นทิ้งซะ สอง เขาสามารถใช้คลิปเราได้ แต่คุณต้องแบ่งรายได้เรานะ ประมาณนั้นนะคะ กับสาม ปล่อยไว้เฉยๆไม่ทำอะไร ก็คือไม่ละเมิดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ทำได้ ทำได้แค่นี้ในปัจจุบันนี้นะคะ ในฐานะที่เราเป็นต้นฉบับคลิป ถ้าเราเป็นเจ้าของต้นฉบับคลิป และก็ไม่ค่อยมีการแจ้งให้เราทราบเท่าไหร่ว่ามีใครละเมิดลิขสิทธิ์เราบ้าง เอ้า พอพูดถึงตรงนี้วันขอไปเช็คนิดนึง เพราะตัววันเองก็ไม่ค่อยได้เช็คเลยนะคะ คลิปที่จะมีคนเอาไปทำซ้ำบ่อยมากๆ ก็คือคลิปของช่องมาดามบ้านนาสวีเดนค่ะ เราเข้าไปที่ส